สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ เอฟ ซี แฟนหวย ฝากกดติดตามนะฮะ ฝากกดกระดิ่งไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กันแล้วกันนะ ถ้าใครไม่อยากพลาดคลิปกดติดตามกดกระดิ่งไว้เลยนะ เวลาลงคลิปไปคลิปก็จะได้แจ้งเตือนนะครับเนาะอ่ะใครที่เข้ามาดูใหม่ อย่าลืมกดไลค์นะครับเนาะอ่ะใครอยากได้ในสูตรไหนขอกันเข้ามาได้นะ เดี๋ยวไปหาสูตรมาให้นะครับเนาะอ่ะในคลิปนี้จะมาดูในสูตรนะครับ สูตรสามตัวหน้าหลังแล้วกันนะครับเนาะสถิติสี่งวดติดๆนะฮะลงงวดนี้งวดแรกนะครับสลับในงวดของวันที่หนึ่งธันวาลงงวดแรกนะครับ เป็นการคำนวณย้อนหลังนะครับ ก็หวังว่าลงงวดแรกเนี่ยจะเข้าเลยแล้วกันนะก็เอาไปดูเป็นอีกแนวทางหนึ่งแล้วกันนะฮะใครที่ชื่นชอบก็นำไปซื้อนำไปจับนำไปติดไว้ท่านไหนที่ไม่ชอบก็ผ่านได้ จับได้ก็ประมาณหกชุดนะฮะสูตรนี้หกชุดหกคู่เท่านั้นนะครับหกคู่นะได้ทั้งบนทั้งล่างไม่มากไม่มายก็หกคู่กำลังพอดีนะครับเนาะอ่ะไม่เยอะไม่น้อยนะครับแต่ถ้าให้น้อยกว่านี้ก็อยากได้คู่เดียว <laughs> นะคู่เดียวก็ยากไปเนาะนะครับเนาะถ้ามันเข้าก็ดีนะทำได้แต่ไม่รู้ว่ามันจะเข้าไหมเวลาลงจริงๆนะฮะคู่เดียวเนาะนะครับเหมือนในสูตรสามตัวชุดเดียวในก่อนหน้านี้ที่ลงให้ไปนี่แหละนะครับ มาดูในสูตรนี้นะฮะก็เข้ามาตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคมนะฮะสูตรก็คือจะไปเอาในงวดก่อนนะครับเอาในรางวัลที่หนึ่งแล้วก็สองตัวล่างแล้วก็เลขหน้าแล้วก็เลขท้ายนะครับมาหาเลขเด่นนะครับส่วนในเลขเด่นนะครับในชุดเด่นชุดสองตัวเด่นนะฮะก็คือจะนำ ตรงนี้นะครับไปบวกเนาะ ก็จะนำนะครับลำดับแรกนี่ เราก็จะนำนะครับในที่ อันนี้เป็นสี่เป็นเจ็ดอ่ะโอเคนะฮะก็จะนำนะครับในหลักหน่วย หลักหน่วย หลักหน่วยหลักหน่วย หลักหน่วยนะครับของเลขหน้าเลขท้ายเนี่ยจับบวกกันเลยนะครับสองบวกกันกับแปดเป็นศูนย์เหลือสามก็จะได้สามตรงนี้ เนี่ยจับบวกกันทั้งหมดหลักหน่วย ได้สามได้สามแล้วนะครับก็จะนำสาม มาบวกกับ นะครับสามตัวบนนะก็รางวัลที่หนึ่งนั่นแหละหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย จับบวกกันในตรงนี้ก็จะได้ในที่ในสามตัวเด่นนะครับอ่ะมาดูกันนะครับ หกบวกกับสาม หกบวกกับสามก็จะเป็นในที่ในเก้า หกบวกสามเป็นเก้า สี่บวกกับสามเป็นเจ็ด หกบวกกับสามนะครับก็จะได้เก้า นี่ ก็จะได้แค่นี้เลยเลขเด่นนะครับสามตัวมาหนึ่งตัว เนี่ยแค่นี้นะครับ อ่ะเรามาดูนะครับในงวดถัดมานะครับว่าจะมีไหมเก้า เจ็ด เก้าเนาะอ่าเจ็ดแล้วก็เก้านะครับถัดมานี่นะครับวันที่หนึ่งตุลานะครับออกไปที่ได้แปดเจ็ด หก เก้า เจ็ด แปดนะครับแล้วก็เจ็ด เจ็ดอ่ะเห็นไหมครับมาเจ็ด เจ็ดบนเจ็ดล่างเลยเก้าก็ไปหลักร้อยด้วย อ่ะเดี๋ยวมาบอกวิธีจับคู่แล้วกันนะส่วนในเลขท้ายนะครับ ห้า สาม สอง แปด สี่ สาม สอง แปด ศูนย์เนาะแล้วก็หก ศูนย์ ห้านะครับ นั่นแหละก็มาเจ็ดถัดไปก็เหมือนเดิมนะครับก็นำหลักหน่วย สอง สาม ศูนย์ ห้าเลขหน้าเลขท้ายสองบวกกันกับสามได้ห้า ห้าบวกกันกับห้าก็จะเป็นศูนย์ ก็ได้ศูนย์ เหมือนเดิมนะครับ หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยเก้าบวกกับศูนย์ได้เก้า ได้เจ็ดและก็ได้แปดนะเพราะว่าเป็นศูนย์ ส่วนในถัดมานะครับวันที่สิบหกตุลานะครับเนาะเจ็ด แปด เก้าจะมีไหมนะครับผลที่ออกนี่ก็จะเป็นนะครับที่ในศูนย์ ห้า เก้า หก เก้า หกแล้วก็หก หนึ่ง อ่ะก็มาเก้านะ อืมสังเกตว่ามาในหลักสิบนะมีเจ็ด มีเก้า ส่วนในเลขหน้าเลขท้ายเป็นห้า สาม หนึ่ง เก้า ห้า ห้า สี่ เจ็ด หกแล้วก็แปด แปด เก้านะเลขหน้าเลขท้าย นั่นแหละก็มาในเลขเด่นนะมาในเก้า ถัดไปก็เหมือนกันนะครับก็ หลักหน่วย หนึ่ง ห้า หก เก้า จะบวกกันนะครับหนึ่งบวกกันกับเก้าเป็นศูนย์ ห้าบวกกันกับหกเป็นสิบเอ็ดก็จะได้หนึ่ง หนึ่งมาบวกกันตรงนี้นะครับสามตัวเด่นก็จะเป็นในที่หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ด เก้าบวกกับหนึ่งเป็นศูนย์ หกบวกกับหนึ่งเป็นเจ็ดนะ เจ็ด ศูนย์ เจ็ด สำหรับในถัดมานะครับแล้วก็ออกไปก็จะเป็นนะครับในที่ในสาม สี่ ห้า แปด เก้า แปด แล้วก็แปด เจ็ด อ่ะก็มาในที่ในเจ็ดนะครับ ส่วนเลขหน้าเลขท้ายเนาะออกไปในที่ในสาม สอง แปด สี่ สี่ เก้า หนึ่ง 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 หก เก้า ศูนย์ นั่นแหละก็มาในที่ในเจ็ด ถัดไปนะครับก็เหมือนเดิมหลักหน่วย แปด เก้า หนึ่ง ศูนย์ เก้าบวกกับหนึ่งเป็นศูนย์เหลือแปดนะครับก็จะนำแปด แปดบวกร้อยหลักสิบหลักหน่วยนะครับ ก็จะได้เลขเด็ดนะครับสามตัวนะครับมาหนึ่งตัวแปดบวกกับแปดเป็นสิบหก เก้าบวกกับแปดเป็นสิบเจ็ด แปดบวกกับแปดเป็นสิบหกได้หก เจ็ด หกอ่ะมีชนกัน นะครับส่วนผลในงวดถัดมาเลยนะครับก็ออกไปนะครับก็จะเป็นในที่ในสี่ ห้า แปด หนึ่ง สี่ ห้า แล้วก็สาม เจ็ดนะครับนี่เห็นไหมครับก็มาในที่นะครับเจ็ด มาในล่างเนาะ แล้วก็ในล่าสุดนะต้องไปเอาเลขหน้าเลขท้ายในงวดก่อนนะครับ สี่ สอง สี่ หก ศูนย์ สอง สอง สาม เก้า แล้วก็ สาม แปด เก้า นะครับ ก็หลักหน่วยนะจับบวกกันนะครับ สอง สอง สาม เก้า เก้า นะ เก้าบวกเก้าเป็นสิบแปด แปดบวกกันกับสองได้ศูนย์เหลือสอง สองบวกร้อยบวกสิบนะฮะแล้วก็บวกหน่วยนะครับบน ก็จับบวกกันเลขเด่นสองตัวนะครับก็จะมีในที่สาม สี่บวกกับสองเป็นหก ห้าบวกกันกับสองก็จะเป็นเจ็ด สาม หก เจ็ด สาม หก เจ็ดนะฮะเลขเด่นสามตัวมาหนึ่งตัว อ้าวได้เลขเด่นแล้วนะครับ ตัวมาจับตัวมาจับก็คือตรงนี้เลยนะครับก็จะเอาในตรงนี้ตำแหน่งตรงนี้ ตำแหน่งตรงนี้ไปบวกเนาะอืมนี่ ตำแหน่งข้างหน้าตรงนี้ ก็คือตำแหน่งหลักร้อยนะบวกกับนี่แหละ ตำแหน่งหลักร้อยที่บวกกัน แล้วก็ เอาไปบวกกันกับในหลักสิบ บวกกันกับในหลักหน่วยนะครับก็จะได้เลขเด่นสองตัวมาจับกันกับในชุดนี้นะฮะ เก้าบวกกันกับห้าเป็นสิบสี่ เก้าบวกกันกับแปดนะครับเป็นสิบเจ็ด นี่จับชุดนี้มาจับกับชุดนี้อ่ะเห็นไหมครับมาเจ็ดเจ็ด อ่านี่แหละครับง่ายๆแบบนี้ขั้นตอนง่ายๆแบบนี้ยังงงไหมครับงงไปดูต่ออีกในงวดนี้นะครับ ก็เก้าตัวนี้แหละนะครับ ไปบวกกับในหลักสิบล่าง เก้าบวกกันกับเจ็ดเป็นหก เก้าบวกกันกับเจ็ดอีกก็จะเป็นหกอ่ะชนกันนะครับผลออกเก้า หกอ่ะก็มาบน มาล่างมาบน ถัดไปนะครับเหมือนเดิมนะครับก็เอาเจ็ดตำแหน่งตรงนี้แหละบวกกับในหกเป็นสาม เจ็ดบวกกันกับหนึ่งเป็นแปดได้สามกับแปดมาจับกันกับในชุดนี้ ผลออกเจ็ดแปดนะก็มาล่าง ถัดมานะครับ อ่ะเหมือนเดิมเอาตำแหน่งตัวนี้แหละนะที่หลักร้อยเนี่ยจับบวกกันเนี่ย ได้หก บวกกับล่างนะหกบวกกับแปดเป็นสิบสี่ หกบวกกันกับเจ็ดเป็นสามได้สี่กับสาม นะครับก็นะครับมาจับกันกับในชุดนี้นะครับผลที่ออกก็จะเป็นในที่สาม เจ็ดนี่สาม และนี่ก็เจ็ด แล้วก็ในล่าสุดนำสามนะครับบวกกับในหลักสิบล่างก็จะเป็นหก สามบวกกับหลักหน่วยล่างนะครับก็จะเป็นในที่ในศูนย์ หกกับศูนย์ ศูนย์กับหกนะฮะจับได้หกชุดนะก็จะเป็นนะครับในที่ใน สาม หกเจ็ดสามหก เจ็ดอืมคือสลับกันนี่ <laughs> เนาะเอาเหมือนเดิมเลยอะสามหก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 เจ็ด หกศูนย์สามศูนย์เจ็ดศูนย์นะครับ หกชุดเท่านี้เลยนะครับหวังว่าจะเข้านะครับหวังว่าจะออกมาอีกแล้วกันนะครับก็อาจจะลองนำไปกลับด้วยเด้อนะครับเนาะอ่ะหรือใครชอบคิดว่ามันจะมาตรงๆแบบนี้แหละนำไปซื้อนำไปจับแล้วกันนะก็ย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นบางทีหวยออกมาอาจจะไม่มีในนี้เลยก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้ก็ลองไปทำตามดูแล้วกันนะครับสำหรับในตรงนี้เอาแค่เลขหน้าเลขท้าย นะครับน่าจะครั้งไหนก็ช่างเพราะว่าเอาแค่ในหลักหน่วยนะครับจับมาบวกกันเท่านี้เลยนะครับถามว่าหลักหน่วยพอจะเป็นเลข เลขท้ายพอจะมาเป็นเลขเด่นได้ไหม ในตำแหน่งที่มาเลขเด่นก็ งวดก่อนแปดเก้าหนึ่งศูนย์ ในตำแหน่งในหลักสิบ เนาะ ในตำแหน่งในหลักสิบนะจะจะมักจะมาเลขเด่นนะครับในงวดถัดมาเนาะของในเลขหน้าเลขท้ายนะครับ อืมล่าสุดจะมาไหมก็ลองนำไปพิจารณากันดูแล้วกันสำหรับในสูตรนี้นะครับสามตัวบนหน้าหลังนะครับหกชู่หกชู่อาจารย์นะครับหกคู่นะฮะหกชุดอืมนะครับเนาะอ่ะยังไงก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะหรือใครอยากได้ในสูตรไหนก็คอมเมนต์ขอกันเข้ามาได้แล้วกันเนาะข้างล่างใต้คลิปนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะสำหรับในคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ